แน่นอน สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอให้ผู้ชมสวัสดีนะครับ
เพื่อนน่าเกลียดมากเลยแม่เพื่อน เรียกหมูกระจาเหอะรู้สึกเรียกไอ้นี้ไม่รอดว่ะต้องเรียกหมูกระจา หมูลงไหน
เอาเรียกที่รักดิ
หมู
เรียกที่รักดิ
ไม่เรียก
พาโดดสะพานแดงไม่เรียก
เอาก็ได้
เรียกที่รักเลยถามที่รักลงไหน
<laughs> ที่รักลมความกินเนี่ยที่รัก
<laughs> ใช่แล้วแหละที่รัก เราจะไปพร้อมเกม
<laughs> เราเราเรียกหมูแบบเยอะ เราไม่ถนัดไปเรียกที่รัก
แต่มันมีคนลงสะพานแดงด้วย
เรียกชื่อไม่ทัน นะ อ้าว เรียกชื่อไม่ถนัดเรียกไอสัตว์ได้ไหม ไปขอโทษคุณเล่น
อะไรที่รักอยากโดนจับกดติดกำแพง
น่ากลัวเอาหัวเข้ากำแพง
จับงูเข่าโป๊ะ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 
วิล้ม เอื้อ โอ้ยคืน เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย
ไม่ต้องคิดเยอะมันไม่มีคนลง
อุ้ยเขามีวาเขาเล่นวาดีกว่า ดูความวินาศของเรานะครับวิปลาสในการเล่นวา อุ้ยซ้าย วี พี นี่โปรปะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เขาเรียกเขาไม่ได้เรียกโปรเขาเรียกว่าผู้ อะไรนะเหนือเหนือธรรมชาติเหรอ
พีของพีคือพี เอาไม่เก็บให้ด้วย
ตอนนี้เธอเล่นอะไรอ่ะเอ้ยไม่ได้ดิ ตอนนี้หมูเล่นอะไรครับ ปืน
เล่นจำจี้กับเธอเล่นปะ
อืม พูดดีๆนะหมู
จำจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออ่อนแอ ไม่เคยเล่นอ่ะจำจี้
ใครเขาเล่นจัมปี้ออนแอร์เขาเล่น เอ บี ซี กัน
ใครเขาเล่นเอบี
ตบกันให้ปากมือแดงไปข้างหนึ่ง
แล้วเราไม่ต้องตบด้วย ซาดิส
เพิ่มอรรถรสในการเล่นนะครับ
ไม่เพิ่มความซาดิสกับตัว
เหมือนเหมือนแค้นเพื่อนกันอะแบบอืมวันนี้มันเจอกูแน่ มีโซด้วย
อยู่ไหนอาจารย์
เป็นปะ
โอ้ย ผมฟังจ่าตบหูผมว่าเมื่อกี้
อ้าวเหรอ
อืม
I have Soul Snatcher.
อะไรฮะ โอ้ ว้าว มีเฉียวน้อย มีเฉียวน้อยเอ้ยตะกี้ปุ่มเปิดเรามันอยู่ใกล้ไกล
เดี๋ยวก็เตะลูกบาศก์ต้องเก็บเยอะก็ได้
ไม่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 นี่มีคอลูกซองด้วยอ่ะ โอ้โหปรับปุ่มสไกลมือเลย <laughs> อยู่สไกลมือเลยโอ้โห เจอเบอร์โซอะ
เจอแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย มาขโมยเก็บหมดยัง
ยังกำลังไปเก็บที่เหลือ
แบ่งเราด้วย
มีแม็กไรเฟิลอยู่บ้านนี้
มีสโคปบอก ไม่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  เล็กๆถึงจะรูดไม่ทันแต่พี่ก็จะเล่นนะ
แม็กเล็กอีนี่ก็ยังหาไม่เจอ
เดี๋ยวมีแล้วบอกอ่ะ เอ้ย เราจอง ค่ะจองจอง
จองอะไรของบ้านนั้นฉันเปิดไปแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อืม
บ้าชั้นสองยังไม่ได้เดินเลย ตะกี้ลูกบาศก์อ่ะ
เดินแล้วแต่มันมันไม่อยากเก็บ
เอ้า ไม่แปลกใจที่จะ โอ้ยเนี่ยเลือดก็มีอยู่ไม่เก็บ เป็นคนทิ้งขว้างนะ
ไปกันเถอะจ้าเร็ววงมาแล้ว
บอทก็ไม่มีเลยอะหายไปไหนหมด ต้องมีเงียบ
ยิงมันก็ไม่มาพัมกินมันเอาบอทออกบอทไม่เกิด
เนาะ
ใช่ด้านหลังด้านหลังมีนี่เต็มเลยยาใหญ่อะไปเก็บสิ
เอา อืม อืมอืมอืม ขอลูกซอง
มีตะโขบสามจาป่ะ
เอา หมูได้ยังอ่ะ
ไม่ใช้ตะโขบสามอันนี้ทิ้งอะไร
ใหญ่ไม่กิน
เออปกติมีรถอยู่ตรงนี้นี่นะโอ้วงแม่งโคตรไกลเลย
เออไปไปไป วงโคตรไกลอ่ะ ไปเอารถตรง แยก เขาเรียกแยกอะไรนะ
สามแยกปากหมา
ถ้าปากไม่หมา
ก็ก็ไม่ใช่สามแยกปากหมา
<laughs> ว้า คนจะไปครึ่งแมปแล้วเรายังไม่ได้สักคิวเลยโหม นอนเล่นเหรอต้องนั่งเล่นนะนอนเล่นเดี๋ยว หนู ไม่สะดวก มันไม่สะดวก ไปไหนดีอะ
ไปไหนดีอะ
ว้าว
ขับไปเรื่อยๆก็โดนยิง
ว้า อย่าได้ขี่ชิวเลยตรงเนี้ย อืม เป๊ะเป๊ะหิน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  ว้าบอท ดูดิหมู่บอท
ไหนบอท
บอทมันฆ่ากันเอง ไปไหนอะโคลัมบัสไหม
ไปทำอะไรคนละบัต
อยากไป
Stop wasting time. Get in.
ไม่มีหรอก
โน่นไงขับรถมาแล้วมันฟู่ เข้าไปดังฟิวเลยจ้ะ
อืม
เนี่ยขับรถไปแล้ว
อืมไปสลับรถ
คนนู้นไง
ไม่เห็นนะครับ ถ้าเข้าไปแล้วอ่ะไปเถอะไป ใครสับรถ หมูปะ
จะไปรู้ว่าจ้า
เฮ้ยเอ้ย สำลักน้ำลายตัวเอง เอ้า ไม่มีอะไรเลยนอกจาก
โอ้วงอยู่ข้างบนนี่จ่า
อืม โอ้โหแสดงว่าคนอยู่แถบนั้นเยอะดิ เพราะว่าเอ้ยเสียงยิงอ่ะ
ด้านหน้าเราเลยจ้า
ไม่ข้างหลังก็มีอ่ะ
นั่นน่ะมันขับรถอยู่จ้า มันเถเลยจ้า
มาเห็นแล้ว
ผมว่าผมยิงหัวมันแล้วนะจ่าแต่มันไม่ตกรถเลยจ้า
ไปนู่นแล้ว ไม่โดน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเถอะจ้า
เปลืองกระสุนเนาะ ปุ่มไอ้กดขึ้นรถนี่มันอาจจะนิดนึง มันน่าจะให้ปรับได้เนาะ
มันปรับได้ไหมอ่ะปุ่มกด
ไม่ได้ดิปุ่มขึ้นรถปุ่ม แต่ถ้า ออกไปอะมีแต่ปุ่มขึ้นนะปรับไม่ได้ ปุ่มอันกระจิตนึง ทำไมเขาชอบเล่นกันบนเขา เล่นแต่บนเขา
ก็วงมันมาอยู่บนเขาอะจ่าจ่าจะไปอยู่ตรงไหน
ไม่เล่นบนเรา <laughs> เออ ทำไมมุกแป้กเหรอ
จ่าไม่มีพูดอะไรจ่า ไปเถอะจ่าเราไปอยู่เขานู้นกันดีกว่า
เว้ย
จ่ามีคูณหกจ่าเอาเปล่า
เราไม่ได้ ไม่
จ่ามีรถขับตามหลังเราด้วยนะจ่า
รถหลังรถหลัง แป๊บนึงดีดีกระสุนก่อน ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกันจ่า มันขับไปแล้วล่ะ
มันยิงคูเซเดอร์แล้วมันก็ หายไปไหนไม่รู้ อืม ตีไอ้นี่เปล่าโอ้เนี่ย เนี่ยคูเซเดอร์ไม่ใช่หรอไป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 
ไม่ใช่หาไม่ได้
ไม่ได้
กูไม่หา
หาไม่
จ่าแวะฟาร์มเหมือนจ่าเผื่อเจอแม็ก
ไม่หรอก เดี๋ยวแป๊บนึง
นั่น
เฮ้ยรถมา รถมา
จริงเหรอ
รถมาเออรถมา แต่แกไม่ได้ดู minimap หรอ
อยู่บ้านเรา
ข้างหน้าคน คน อืมอืมชิบหายละ โอ้ย ไม่มีแม็กก็ดี
เก็บเลยจ้าในศพมันมี
ถึงว่า โอ้ย ตัวเดียวเหรอ
สองตัว
ฉันเป็นกะเลไม่ใจเก้า
ตายกันเถอะจ้า
เฮ้ย ตำไม่ตายยังไงเธอคง รักเราเฮ้ยขอเราได้ขอขอตัวนึงขอตัวนึง ย้อยซื่อๆเป็นแม่ นะ ซื่อๆเป็นแม่
โอ้โหวงอยู่ตรงนู้น
ห่วย บักขาปอมเลย
อันนี้น่าจะคนแล้วแหละจ่ามันอยู่ในบ้าน ไม่ตายไปจ้า
ปรับโคก่อน ฝั่งไหน ซ้ายขวา
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ออกมาแล้วออกมา อือหือเปลืองกระสุนรู้ไหม
สโคปแปดแม่ง
ฮะ อือ
ช้าซัดเลย
โอ้ยบักปอบขอบ ผอมเลย ข้าง เฮ้ยไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา ชาร์จมันเลย หาผีปอบมึง หาหัวมึงเอ้ย
มีรอยตีนอีกอะเมื่อกี้ ไปจากขึ้นรถไปยัง
มีกระสุนสไนอีกก็ จะเบิดแล้ว
หืม
สิเบิดแล้ว
กระสุนสไนอ่ะอันนี้ฮะ
นี่จะไดอะ
เอาทิ้งให้
ขอบคุณครับ
เอามีคูณหกให้ด้วย
มักปลาคูสี่พอ แล้วว่าเราต้องไปเล่น Sentinel เยอะๆแล้วแหละ
โอเค เกินไป
จะตี ยาพอบ่
พอแหละ
มันน่าจะไปทางโน้น ว้า ว้าฮะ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  อย่าไว้หมูเฮา ปั๊มยา บ้านเหรอ
อืมอยู่บนปืนใหญ่
เออเออปืนใหญ่ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ปืนใหญ่ ต้องดูระยะมันมันยิงกับเขาอะ ระวังนะ
ว่าขึ้นรถไป
จะปัก ปักยิงเหรอ โอ้ย อยู่ไหนวะ อืม
ข้างบนหัวระวังแตก
วายเสาเราอยู่ตรงนี้ มองไม่เห็นน่ะไม่มีเสาอ่ะ เธอระวัง มองไม่เห็นนะไม่มีเสา ข้างล่างเหรอ เราโอ๊ยไอ้เหี้ย โอ้ย บักผาปอบมึงอีหัว
ยังไม่หมดนะมีอีก
ข้างหลังหลัง โอ้ยอีบักผีปอบมึงเอ้ย
น่าอยู่ข้างบนมั้ง
ไม่หรอกเขาไม่มีเสาเนี่ยเขาก็เลยมองมันไม่เห็นเนี่ย มันก็ยิงเขาฟรีดิ
ระวังนะเธอ
มองอยู่เนี่ย
ที่มีรอยตีนเขียนอยู่
ครูเซเดอร์ เออใช่ใช่ใช่ แอบอยู่ในร่องปะ ดูดิ ระวัง เฮ้ย เธอดูเธอดูบังเกอร์เขาอะที่ตั้งอะดูดิ กี่อันนะ สาม อันสองอันซ้อนกันอะ อยู่ไหนอะข้างหลังต้นหลัง
ไม่ข้างหลัง
ตรงไหน
ตรงมุนวอล์กอ่ะ
อ้อเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ต้นไม้บัง อืม เพิ่งรู้ว่าตัวเองก็ยิงตกเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ไอ้เหี้ยบอท อืมไม่ใช่บอท โอ้ยเธอยิงมันไปไม่ต้องสนมันระวังนะไอ้ตัวเนี้ย มาแล้วข้างล่าง ไหลตูดเปล่าเอ้ยทำไม่กล้า เธอระวัง
ตอนนี้ปืนบั๊กอยู่นี่
ใช่ ทามิก้าเนี่ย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 เอาเอ้ยแม่มึง แม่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  มาแล้วอ้อมต้นไม้ เอื้อ ที่เขารองเท้าหนึ่งปะเนี่ย
โอ้ได้คลิปไปลงแล้ว
<laughs> ตายแล้วล่ะ